An Introduction to Phonics. Phonics เป็นองค์ความรู้หนึ่งของการจัดการเรียนการสอนในช่วงอนุบาลถึงประถมศึกษาตอนต้น ซึ่งใช้สอนกันแพร่หลายในประเทศตะวันตก มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาอังกฤษให้มีคุณภาพ ในการเรียนอ่านเขียนภาษาไทย เราจะสอนเสียงและตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียง ซึ่งแบ่งออกเป็นสระและพยัญชนะ เพื่อใช้ผสมเสียงอ่าน ภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกัน เจ้าของภาษาก็สอนเสียงและตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียง ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทย ดังนั้นในการเรียนอ่านเขียนภาษาอังกฤษ เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ เสียง และตัวอักษร เพื่อใช้เป็นกุญแจไขรหัสไปสู่การอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ การสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้นี้เรียกว่า Phonics Phonemic Awareness การรับรู้หน่วยเสียง การรับรู้หน่วยเสียงหรือ phoneme เป็นทักษะการฟังขั้นพื้นฐาน ซึ่งควรฝึกให้นักเรียนตั้งแต่เริ่มต้น มาลองทดสอบประสาทการฟังเสียงของเราด้วยของเล่น4ชิ้นกัน เป็ดยาง หมายเลข1 มีเสียง Rattle หมายเลข2 มีเสียง Maraca หมายเลข3 มีเสียง ป๋องแป๋ง หมายเลข4 มีเสียง ลองมาฟังเสียงแล้วเรียงลำดับหมายเลขตามเสียงที่ได้ยินกันคำตอบคือ 3 1 4 2 นี่คือการฝึกให้มี phonemic awareness การรับรู้หน่วยเสียง เป็นทักษะเบื้องต้นก่อนการเรียนอ่านเขียนด้วย phonics What is phonics? Phonics คืออะไร Phonics คือการสอนอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ โดยเชื่อมโยงเสียงกับตัวอักษรหรือกลุ่มตัวอักษรแล้วผสมเป็นพยางค์หรือคำ คุณครูเจ้าของภาษาจะสอน ชื่อของตัวอักษรหรือ letter names เช่น A B C และเสียงของตัวอักษร letter sounds A ออกเสียง A B ออกเสียง B C ออกเสียง K และวิธีเขียนตัวอักษร 26 ตัวตั้งแต่ตัว A ถึง Z เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการ 1. ประสมเสียงอ่าน คือถอดรหัสเสียงหรือ decode และ 2. เขียนสะกดคำ คือใส่รหัสอักษร หรือ encode Phonograms รหัสเสียงอักษร รหัสเสียงอักษรคือตัวอักษรที่กำกับด้วยหน่วยเสียงหรือ phoneme เช่น phonogram A มี4เสียงคือ A A R O Phonogram C มี2เสียงคือ K S Phonogram T มี1เสียงคือ T Phonogram M มี1เสียงคือ M Phonogram N มี1เสียงคือ N Decode ถอดรหัสเสียงอ่านคำ Decode ถอดรหัสเสียง คือการประสมเสียงอ่านคำ เช่น ในคำว่า cat สะกดด้วยตัวอักษร3ตัวคือ C A T ออกเสียงอักษรทีละตัวจากซ้ายไปขวา K A T cat Encode ใส่รหัสอักษร คือการเขียนสะกดคำ เช่นคำว่า man แยกออกเป็นหน่วยเสียง m a n แล้วใส่รหัสตัวอักษรเขียนสะกดคำตามเสียงทีละตัว เสียงแรก m เขียนตัว m เสียงต่อมา a เขียนตัว a เสียงสุดท้าย n เขียนตัว n man Basic Phonograms รหัสเสียงอักษรพื้นฐาน รหัสเสียงอักษรพื้นฐานมี 26 ตัว คือตัว A ถึง Z แบ่งได้เป็น 2 กลุ่มคือ 1. Phonograms ที่เป็นสระ คือ A E I O U และ Y Phonograms ที่เป็นสระออกเสียงได้มากกว่า 1 เสียง เช่น Phonogram A มี 4 เสียงคือ A A R O ในคำว่า at Eight car และ ball Phonogram O มี5เสียงคือ R O U R A ในคำว่า on bone do boss และ sun ลองมาดูคำต่อไปนี้ ball boss ทั้งสองคำใช้สระเสียงเดียวกันคือเสียง o แต่ใช้รูปสระต่างกัน เสียง o ball ใช้ตัว a เสียง o boss ใช้ตัว o 2. Phonograms ที่เป็นพยัญชนะ ออกเสียงได้หนึ่งเสียงหรือมากกว่า เช่น Phonogram J มีหนึ่งเสียงคือ J Phonogram G มีสองเสียงคือ G J ลองมาดูคำต่อไปนี้ giant jam ทั้งสองคำใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันคือเสียง j แต่ใช้รูปพยัญชนะต้นต่างกัน เสียง j giant ใช้ตัว g เสียง j jam ใช้ตัว j syllable พยางค์คือส่วนของคำที่เปล่งเสียงสระออกมาแต่ละครั้ง อาจเป็นสระเพียงเสียงเดียว หรือสระรวมกับพยัญชนะ เช่นในคำว่า open พยางค์ o มีสระเพียงเสียงเดียว ส่วนพยางค์ pen มีสระรวมกับพยัญชนะ open word blending การประสมเสียงอ่านคำ คำอาจมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ ลองมาดูการประสมเสียงให้เป็นพยางค์และเป็นคำกัน คำพยางค์เดียว เช่น pot เกิดจากเสียง p r t ผสมเป็น pot คำสองพยางค์เช่น baby พยางค์แรก b a bay พยางค์ที่สอง b e b รวมเป็น baby คำสามพยางค์เช่น computer พยางค์แรก k r m com พยางค์ที่สอง p u pew พยางค์สุดท้าย t er ter รวมเป็น computer Segmentation การแยกส่วน ในคำพยางค์เดียว คำจะถูกแยกออกเป็นหน่วยเสียง เช่น man แยกเป็น m a n ในคำหลายพยางค์ คำจะถูกแยกออกเป็นพยางค์ก่อน เช่น paper แยกเป็น pay กับ per จากนั้นพยางค์จะถูกแยกออกเป็นหน่วยเสียง p a pay p er per จะเห็นได้ว่าการสอนให้เด็ก 1. ฝึกฝนและจดจำตัวอักษรที่เชื่อมโยงกับเสียงอย่างสม่ำเสมอ 2. รู้วิธีการประสมเสียงเพื่ออ่านคำ 3. ได้ฝึกใช้ทักษะนี้ถอดรหัสอ่านคำหรือข้อความ และ 4. ได้ฟังนิทานประกอบรูปภาพที่เชื่อมโยงกับความหมาย จะช่วยให้เด็กมีความเข้าใจว่าภาษาเกิดจากระบบของเสียงและตัวอักษรที่เชื่อมโยงกัน และเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนแล้วทำให้อ่านออกเขียนได้ด้วยตนเอง โดยสรุปแล้วการเรียน Phonics จะทำให้นักเรียนเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างเป็นระบบ ช่วยพัฒนาความคิด ส่งเสริมให้เด็กสนใจใฝ่รู้ และจะเป็นผู้รักการอ่านในที่สุด